สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ มากินข้าวที่ เอ็มสเฟียร์ นะคะอ่ะวันนี้นะคะ เรื่องราวของดวงเนี่ยก็ยังมีให้อัปเดตเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็อยู่กับนัตตี้ได้เสมอ เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยนะคะหกราศีดวงพุ่งนะคะ ดวงรุ่งพุ่งแรงนะคะ มีราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีตุล ราศีเมษ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะคำทำนายเนี่ยเป็นของเอ่ออาจารย์ณัฐไพ่วิเศษทำนายดวงนะคะ อาจารย์ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะอ่านในที่อ่านให้ฟังนะคะหกราศีที่พูดนี้นะคะ คือราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีตุล ราศีเมษ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ช่วงส่งท้ายปลายปี หกเจ็ด นะคะ กลุ่มราศีต่อไปนี้นะคะ อยู่ๆเนี่ยดวงก็จะดีขึ้นแกแบบงงๆด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดีสุดๆในช่วงนี้นะคะ คนที่เอ่อเกิดในราศีสิงห์ พฤษภ มีน ตุล เมษ เมถุนนะคะ เน้นนะคะให้ไปทำสีผมตัดผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ สิ่งดีๆจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่กำลังจะติดขัดต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ ควรเริ่มปลดล็อกนะคะ ดวงจะปลดล็อกปัญหาสิ่งต่างๆจะเริ่มดีขึ้น เรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็โชคลาภความรักสิ่งต่างๆกำลังจะจัดสรรเข้าสู่ดวงชะตาที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะหกราศีนี้นะคะ สิงห์ พฤษภ มีน ตุล เมษ เมถุน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องรับคำทำนายนะคะ สาธุสาธุ แล้วก็ส่งคลิปออกไปนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะ ขออนุญาต กินข้าวต่อก่อนนะคะ แฮปปี้วันเสาร์ค่ะ